นี่เป็นประโยคที่ทรงพลัง และเป็นหัวใจสำคัญของแนวคิด อิสรภาพทางการเงิน หรือ financial freedom ครับ ขออธิบายความหมายของประโยคนี้โดยละเอียดนะครับ อย่าทำงานเพื่อเงินตลอดชีวิต ให้เงินทำงานเพื่อคุณตลอดไป ประโยคนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนที่ตรงข้ามกันอย่างชัดเจนครับ ส่วนที่ 1 อย่าทำงานเพื่อเงินตลอดชีวิต หรือ Don't work for money your whole life นี่คือวิถีชีวิตของคนส่วนใหญ่ที่เรียกว่า รายได้เชิงรุก หรือ active income ครับ ความหมายคือ การใช้เวลาและแรงงานของตัวเองไปแลกกับเงินโดยตรง เช่น การทำงานประจำ การรับจ้าง หรือการทำงานล่วงเวลา ข้อจำกัด ต้องทำถึงจะได้เงิน ถ้าคุณหยุดทำงาน ป่วย เกษียณ หรือตกงาน รายได้ก็จะหยุดไปด้วย มีขีดจำกัด เวลาของเรามีจำกัดแค่ 24 ชั่วโมงต่อวัน และเรี่ยวแรงก็ลดน้อยลงตามอายุ ทำให้การเพิ่มรายได้ด้วยวิธีนี้ทำได้ถึงจุดหนึ่งเท่านั้น ไม่มีอิสระ ชีวิตมักจะถูกผูกติดอยู่กับตารางงานและสถานที่ทำงาน ประโยคนี้ไม่ได้หมายความว่าห้ามทำงาน แต่เป็นการเตือนว่าอย่าติดอยู่ในวงจรนี้ไปตลอดชีวิต โดยไม่มีแผนสำรอง ส่วนที่ 2 ให้เงินทำงานเพื่อคุณตลอดไป หรือ Let money work for you forever นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการวางแผนการเงิน ที่เรียกว่า รายได้เชิงรับ หรือ passive income ครับ ความหมายคือ การสร้างระบบหรือเป็นเจ้าของทรัพย์สิน หรือ assets ที่สามารถผลิตกระแสเงินสดให้เราได้อย่างสม่ำเสมอ โดยที่เราไม่ต้องใช้เวลาและแรงงานเข้าไปแลกโดยตรงตลอดเวลา วิธีการให้เงินทำงาน คือการนำเงินออมไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ เช่น หุ้น หรือ stocks เราเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของบริษัท เมื่อบริษัทมีกำไร เราก็ได้ส่วนแบ่ง หรือเงินปันผล หรือมูลค่าหุ้นก็เพิ่มขึ้น กองทุนรวม หรือ mutual funds ให้ผู้เชี่ยวชาญนำเงินของเราไปลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภท อสังหาริมทรัพย์ หรือ real estate ซื้อบ้าน คอนโด หรือที่ดิน เพื่อปล่อยเช่า สร้างรายได้เป็นค่าเช่าทุกเดือน ตราสารหนี้ หรือพันธบัตร เราให้บริษัทหรือรัฐบาลกู้ยืมเงิน และได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย ทรัพย์สินทางปัญญา หรือ intellectual property ค่าลิขสิทธิ์จากหนังสือ เพลง หรือสิทธิบัตรต่างๆ ข้อดี สร้างรายได้แม้ตอนหลับ ทรัพย์สินเหล่านี้ทำงานสร้างเงินให้คุณ 24 ชั่วโมงต่อวัน ไม่ว่าคุณจะไปเที่ยว พักผ่อน หรือนอนหลับ พลังทวี หรือ leverage เงินที่ได้มาสามารถนำไปลงทุนต่อยอด ทำให้เงินเติบโตแบบทบต้น หรือ compound interest ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งเติบโตเร็วขึ้นเท่านั้น สร้างอิสรภาพทางการเงิน เมื่อรายได้จากส่วนนี้มากพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้ว คุณก็จะมีอิสระที่จะเลือกทำงานที่รักจริง ๆ หรือไม่ทำงานเลยก็ได้ สรุปหัวใจสำคัญ ประโยคนี้คือการเรียกร้องให้เปลี่ยน mindset จากการเป็นลูกจ้างของเงิน ไปสู่การเป็นเจ้านายของเงิน มันคือการเดินทางจากการพึ่งพา Active Income เพียงอย่างเดียว ไปสู่การสร้าง Passive Income ที่แข็งแรงพอที่จะเลี้ยงดูเราได้ตลอดไป เพื่อให้เรามีอิสระในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงครับ
การเปลี่ยนแนวคิดจากทำงานเพื่อเงิน ไปสู่ ให้เงินทำงาน ต้องอาศัยกลยุทธ์ที่ชัดเจน และวินัยในการลงมือทำนี่คือตัวอย่างกลยุทธ์ที่เป็นรูปธรรม และบทสรุปเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น กลยุทธ์สู่การให้เงินทำงานเพื่อคุณ หัวใจสำคัญคือ การเปลี่ยนตัวเองจากผู้บริโภค consumer ให้เป็นนักลงทุน investor ทุกครั้งที่มีเงินเข้ามา ต้องคิดเสมอว่าจะแบ่งไปซื้อทรัพย์สินอะไรได้บ้าง กลยุทธ์ที่ 1 สร้างฐานที่มั่นคง The Foundation เปลี่ยน mindset และจ่ายให้ตัวเองก่อน Pay yourself first หลักการคือ ทันทีที่เงินเดือนหรือรายได้เข้ามา ให้หักเงินส่วนหนึ่ง แนะนำ 10 ถึง 20%ขึ้นไป ไปเก็บเพื่อการลงทุน ก่อนที่จะนำไปใช้จ่ายอย่างอื่น นี่คือการจ่ายเงินให้อนาคตของตัวเองก่อน ตัวอย่างเช่น นายกเงินเดือน 30,000 บาท ทันทีที่เงินเข้าบัญชี เขาสั่งตัดบัญชีอัตโนมัติ 5,000 บาท ไปพักไว้ในบัญชีเพื่อการลงทุนทำให้เหลือเงินใช้จ่าย 25,000 บาท เขาจะปรับไลฟ์สไตล์ให้พอดีกับเงินก้อนนี้ แทนที่จะใช้ก่อนแล้วค่อยออมทีหลัง จัดการหนี้สินที่ไม่ดี manage bad debt หลักการคือหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง เช่น หนี้บัตรเครดิต หนี้สินเชื่อส่วนบุคคล คือตัวทำลายความมั่งคั่ง เพราะมันทำให้เงินของคุณทำงานให้คนอื่น เจ้าหนี้ ต้องรีบจัดการหนี้ส่วนนี้ให้หมดไปโดยเร็วที่สุด ตัวอย่าง หากมีหนี้บัตรเครดิตดอกเบี้ย 18%ต่อปี การจ่ายหนี้ก้อนนี้ให้หมด ก็เหมือนกับการลงทุนที่ได้ผลตอบแทน 18%ทันที เพราะคุณไม่ต้องเสียดอกเบี้ยจำนวนนั้นอีกต่อไป กลยุทธ์ที่ 2 เริ่มเดินเครื่องยนต์ผลิตเงิน Starting the Money Making Engine DCA ในกองทุนดัชนี Dollar Cost Averaging in Index Funds หลักการคือ เป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น และคนที่ไม่ค่อยมีเวลา คือการลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่า ๆกันอย่างสม่ำเสมอ เช่น ทุกเดือน โดยไม่สนใจว่าราคาตลาดตอนนั้นจะขึ้นหรือลง เป็นการสร้างวินัยและถัวเฉลี่ยต้นทุนในระยะยาว ตัวอย่างเช่น คุณขอตั้งเป้าลงทุนเดือนละ 3,000 บาท ในกองทุนรวมดัชนีเซ็ต50 กองทุนที่ลงทุนในหุ้น 50 ตัวแรกของไทย ไม่ว่าเดือนนั้นตลาดหุ้นจะดีหรือร้าย เขาก็จะลงทุน 3,000 บาทเท่าเดิมไปเรื่อยๆ ในระยะยาว 10-20 ปี พอร์ตของเขามีโอกาสเติบโตตามเศรษฐกิจของประเทศ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า Real Estate for Rental Income หลักการคือ การซื้อทรัพย์สิน เช่น คอนโด บ้าน แล้วปล่อยเช่าเพื่อสร้างกระแสเงินสด Cash Flow ทุกเดือน ตัวอย่างเช่น คุณคอ ซื้อคอนโดมิเนียมราคา 2 ล้านบาท ผ่อนธนาคารเดือนละ 10,000 บาท และมีค่าส่วนกลาง 1,000 บาท รวมค่าใช้จ่าย 11,000 บาทต่อเดือน แต่เธอสามารถปล่อยเช่าได้ในราคา 13,000 บาทต่อเดือน ทำให้เธอมีกระแสเงินสดบวก 2,000 บาทต่อเดือน เข้ากระเป๋า โดยที่ผู้เช่าเป็นคนช่วยผ่อนทรัพย์สินให้เธอ ลงทุนในหุ้นปันผล Dividend Investing หลักการคือ เลือกซื้อหุ้นของบริษัทที่มีพื้นฐานดี แข็งแกร่ง และมีประวัติการจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ เงินปันผลนี้เปรียบเสมือนเงินเดือนที่บริษัทจ่ายให้กับเราในฐานะเจ้าของ ตัวอย่างเช่น คุณงอ ศึกษาและทยอยซื้อหุ้นของบริษัทใหญ่ ๆ ที่มั่นคงในหลายอุตสาหกรรม เช่น พลังงาน ธนาคาร ค้าปลีก ซึ่งจ่ายปันผลเฉลี่ยปีละ 4-5%ทุกๆ ปี เขาจะได้รับเงินปันผลโอนเข้าบัญชี และเขาก็นำเงินปันผลนั้นไปลงทุนซ้ำ หรือ reinvest เพื่อซื้อหุ้นเพิ่ม ทำให้ปีถัดไป เขาจะได้รับเงินปันผลมากขึ้นไปอีก พลังของดอกเบี้ยทบต้น บทสรุป การเดินทางจากทำงานเพื่อเงิน ไปสู่ ให้เงินทำงาน คือการเปลี่ยนสถานะจากผู้ใช้แรงงานแลกเงิน Active Income ไปเป็นเจ้าของทรัพย์สิน Asset Owner ที่สร้างรายได้จากทรัพย์สิน Passive Income ทำงานเพื่อเงิน คุณคือทรัพย์สิน ถ้าคุณหยุดทำงาน รายได้ก็หยุด ให้เงินทำงาน เงินและทรัพย์สินที่คุณลงทุนไว้ คือพนักงานที่ทำงานสร้างรายได้ให้คุณตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดป่วยหรือลาพักร้อน หัวใจสำคัญไม่ใช่ การหยุดทำงาน แต่คือการไปให้ถึงจุดที่มีอิสรภาพในการเลือก เมื่อรายได้จากทรัพย์สิน หรือ Passive Income ของคุณ มีมากพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทั้งหมดแล้ว คุณจะไปถึงจุดที่เรียกว่า อิสรภาพทางการเงิน หรือ financial freedom ซึ่งณจุดนั้น คุณสามารถเลือกที่จะทำงานที่รักจริง ๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้ คุณสามารถเลือกที่จะใช้เวลาไปกับการท่องเที่ยว ดูแลครอบครัว หรือทำตามความฝัน หรือคุณสามารถเลือกที่จะไม่ทำงานเลยก็ได้ เส้นทางนี้ต้องอาศัยความรู้ วินัย และความอดทน แต่ผลลัพธ์ที่ได้คืออิสรภาพ ซึ่งเป็นรางวัลที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตครับ เริ่มต้นวันนี้ด้วยเงินก้อนแรก เพื่อให้เงินของคุณได้เริ่มทำงานให้คุณตลอดไป